Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.
ตอนนี้เรามีงานแสดงละคร จะต้องเลือกว่าจะแสดงละครเรื่องอะไร มีใครจะเสนอไหม เอาเป็นสโนไวท์เป็นไงครับ งั้นก็เอาอันนั้นแหละ มีใครจะเสนออะไรอีกไหม งั้นก็งานแสดงเอาเป็นสโนไวท์ แล้วตัวละครหลักสโนไวท์ใครจะเป็นคนแสดง ผมขอเสนอนาซูมิจังครับ มึงจะเสนอกูหาพ่อง ครูคะ แต่ผมไม่ได้อยาก ทำเพื่อห้องจ้ะเพื่อห้อง ผมขอเสนอเอมิจังครับ เอมิ อดีตดาวโรงเรียน หลังจากนาซูมิมา สิบนาทีต่อมา สรุปนาซูมิจังแสดงเป็นสโนไวท์นะ สรุปฉันก็ต้องแสดงละครเวทีจนได้ ต่อไปก็เจ้าชาย หนูขอเสนอยามาโตะค่ะ แกอีกแล้วเหรอ รู้สึกถึงจิตสังหาร มีใครอีกไหม ผมทำเองครับ ผมเสนอตัวเองครับ ผมทำผมทำ ขี้เกียจโว้ย เธอหน้า เธอก็น่ารักจะตาย จะโดนเลือกก็ไม่แปลกหรอก แล้วพรุ่งนี้มีสอบกลางภาค อย่าลืมอ่านหนังสือล่ะ อะ พรุ่งนี้แล้วเหรอ ยังไม่ได้อ่านเลย ยามาโตะ เป็นพวกเพอร์เฟกต์ทุกด้าน หล่อ รวย เรียนดี ผมชอบโดนไปเปรียบเทียบ กับไอ้เพื่อนสมัยเด็กนี่อยู่เสมอ วันสอบ เริ่มสอบได้ กระดาษเปล่า ทำไม่ได้สักข้อ
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me.